5 สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนลงขายงาน NFT ครับ ข้อแรกครับ เตรียมไฟล์ที่ต้องการจะแปลงเป็น NFT ครับ ซึ่งไฟล์ที่สามารถแปลงเป็น NFT ได้จะมี 4 ประเภทดังนี้ครับ 1 ก็คือไฟล์ภาพ 2 ไฟล์เสียง 3 ไฟล์วิดีโอ 4 ไฟล์ 3D ครับ ซึ่งนามสกุลที่รองรับจะมีสกุลอะไรบ้าง ก็แล้วแต่แพลตฟอร์มที่เราไปลงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสกุลที่ค่อนข้างจะแพร่หลายอยู่แล้วนะครับ 2 ครับ ให้เลือกแพลตฟอร์มที่ไปลงครับ เพราะแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกันไปครับ ซึ่งแพลตฟอร์มที่ผมจะมาแนะนำสั้นๆนะครับ ก็คือ 1 ตัว OpenSea ครับ เพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดและ 2 คือ Foundation ครับ อันนี้เน้นสาย art มากๆ ถ้าสาย art เนี่ยชอบแน่ๆครับ 3 ก็คือ Paras ครับ อันนี้เป็นที่นิยมในหมู่คนไทยมาก เพราะค่าธรรมเนียมแบบถูกมากๆนะครับ ก็ลองไปดูครับ 3 ตัวนี้ ซึ่งรายละเอียดในการลงแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย ผมมีทำคลิปยาวๆเอาไว้แล้วใน YouTube นะครับ ลองไปดูได้นะครับ ข้อ 3 ครับ พอเลือกแพลตฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเปิดกระเป๋า Crypto Wallet ที่แพลตฟอร์มนั้นใช้งานนะครับ อย่างเช่นตัว OpenSea กับตัว Foundation ที่แนะนำไปตอนแรกนะครับ อันนี้เขาจะใช้กระเป๋า MetaMask นะครับ เพื่อนๆต้องเปิดกระเป๋า MetaMask ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไปใช้เว็บไซต์ Paras เนี่ย อันนี้เขาจะใช้กระเป๋าที่ชื่อว่ากระเป๋า Near นะครับ ก็แต่ละเว็บก็แตกต่างกันไป ฉะนั้นก็ต้องเปิดกระเป๋าให้ถูกกับเว็บด้วยนะครับ ต่อมาข้อ 4 ให้เราเตรียมเงินที่ต้องใช้จ่ายค่าธรรมเนียมแต่ละแพลตฟอร์มนั้นด้วยนะครับ ตัว OpenSea ปัจจุบันนี้ล่าสุดเลยเนี่ยเขาไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้ว อันนี้เราไม่ต้องเตรียมเงินก็ได้นะครับ แต่สำหรับ Foundation หรือ Paras เนี่ยยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ เราก็ต้องเตรียมเงินหรือเตรียมเหรียญคริปโตที่สำหรับแพลตฟอร์มนั้นๆต้องใช้ด้วย อย่างเช่นตัว Foundation เนี่ยเขาใช้เหรียญ ETH ในการจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ถ้าตัว Paras เนี่ยใช้เหรียญ NEAR ในการจ่ายค่าธรรมเนียม ฉะนั้นก็ไปซื้อเหรียญให้เรียบร้อย แล้วเตรียมเอาไว้ในกระเป๋า Crypto Wallet แต่ละอันให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปสมัครด้วยนะครับ โอเค พอซื้อเหรียญโอนเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 5 ก็ไปสมัครเว็บไซต์นั้นๆนั่นเองนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวิธีการสมัครจะเป็นยังไงขายยังไง ผมมีทำคลิปอย่างละเอียดเอาไว้ใน YouTube นะครับ ก็ลองไปตามดูกันได้นะครับ โอเค ก็แนะนำสั้นๆเท่านี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย